ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีสติปัญญาที่ดีเป็นพื้นฐาน มีสมาธิจิตที่ตั้งมั่น จากการสั่งสม การปฏิบัติสมาธิภาวนามาหลายภพหลายชาติ อีกทั้งจิตใจนั้นมีกุศลจิตสูง มีจิตใจที่เมตตากรุณา หากชาติภพนี้ได้ฝึกสมาธิภาวนาต่อ สติปัญญาจะแก่กล้ามากขึ้น เมื่อท่านฝึกอย่างสม่ำเสมอ ท่านจะพบว่า ขณะนั้นมีสติ รู้เห็นเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แจ่มชัด ไม่ผิดเพี้ยน ขณะนั้นทราบดีว่าเรื่องนั้นๆมีองค์ประกอบสำคัญใดอยู่บ้าง ขณะนั้นรู้ความสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบต่างๆ เป็นอันดีในแง่มุมหนึ่งหรือหลายแง่มุม และในขณะนั้นหากจำเป็นต้องแก้ปัญหา หรือต้องสร้างความคิดใหม่ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ก็จะสามารถโยงสิ่งต่างๆ ถักทอเป็นสะพานเข้าถึงจุดหมายปลายทางตามประสงค์ได้ครับ จิตที่มีคุณภาพจะส่งเสริมให้เกิดปัญญาอันยิ่งใหญ่ มีปัญญามาก หรือฉลาดมากนั่นเอง มองในแง่ของคนมีปัญญามากอาจจะใช้ความรู้ทำให้เกิดข้อสรุปที่ยิ่งใหญ่ได้มากครับ ส่วนคนฉลาดมากอาจใช้เวลาในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้สั้นมาก ฉะนั้นความมีปัญญามากกับความฉลาดมาก อาจรวมอยู่ในคนคนเดียวกัน หรือต่างคนก็ได้ครับ สำหรับการใช้ปัญญาและความฉลาดที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์สูงสุดโดยไม่แฝงโทษ ก็จำเป็นต้องมองไปโดยรอบครับ ต้องหาให้เจอเสียก่อนว่าประโยชน์สูงสุดคืออะไรอยู่ที่ไหน และจะอาศัยปัญญาหรือความฉลาดมาช่วยให้เข้าถึงด้วยวิธีใด ในความหมายของพระพุทธเจ้าบุคคลผู้จัดเป็นบัณฑิตหรือมีปัญญามากนั้น คือการนำสติปัญญาและวิชาความรู้นั้นมาเกื้อกูลเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นครับ ในระดับครอบครัว เช่น พ่อแม่สอนลูกๆ วิบากจะเป็นผู้ไม่ขาดแคลนผู้ให้ปัญญา ขอให้สังเกตเด็กบางคนก็น่าสงสารครับ ถามใครก็ไม่ค่อยมีคนว่างให้คำตอบ หรือได้คำตอบแบบไม่จุใจ หรือพ่อแม่ก็แค่ตอบแบบขอไปที ทำให้เด็กไม่อิ่มในความรู้ อันนี้มีกรณีที่เคยเป็นพ่อแม่คน แล้วไม่ค่อยอบรมเลี้ยงดู ไม่ค่อยเห็นความสำคัญในการให้คำตอบแก่ลูกๆครับ ในระดับโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย ก็คือครูบาอาจารย์ ถ้าหากมีเจตนาดี มีความหวังว่าจะให้วิชาเต็มกำลัง มีความกระตือรือร้นเสมอ สอนนักเรียนให้จบออกไปหลายต่อหลายรุ่น วิบาก จะทำให้เป็นผู้มีบุคลิกทรงภูมิแบบคงแก่เรียน และหากในชาติที่เสวยวิบากนั้นไม่เป็นคนเหลวไหล ก็จะเป็นผู้มีปัญญาลึกล้ำ มีปัญญากว้างขวาง มีการรับรู้ได้มากกว่าคนธรรมดา คิดได้มากกว่าคนธรรมดาครับ ในระดับประเทศ เช่น ครูบาอาจารย์ วิทยากร ที่ให้ความรู้และมีคนติดตามดูด้วยความสนใจมากๆ หากมีวิธีพูดให้คนส่วนใหญ่เข้าอกเข้าใจ จะส่งผลให้มีสติปัญญาที่ลึกล้ำกว้างใหญ่ และพิจารณาปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างแตกฉาน ในระดับโลก เช่น ผู้เขียนตำราเรียนซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลาย ในมหาวิทยาลัยหรือในสถาบันการศึกษาต่างๆ วิบากนั้นจะทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียงในทางวิชาการในระดับโลก เช่น ถ้าในชาติที่เสวยวิบากนั้นทำงานวิจัยซึ่งต้องอาศัยปัญญาที่ลึกล้ำ ก็อาจมีคนเล็งเห็นประโยชน์และมอบรางวัล ซึ่ง ในประเภทนี้พวกนักวิทยาศาสตร์ ที่เกิดมาอยากไขความลับของโลกและจักรวาล ให้เป็นที่เปิดเผยและกระจ่างแจ้งแก่ชาวโลก ก็มักได้เกิดใหม่โดยมีนิสัยเดิมๆ เช่น นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบหลักความจริงอันยิ่งใหญ่ บางคนเกิดใหม่อีกทีก็พบความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่า วิทยาทานที่ให้ไปตลอดชีวิตนั้น จนติดนิสัยไปตลอดชีวิต จะได้รับผลของวิทยาทานอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยในระดับของตนครับ ซึ่ง ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ท่านมีสติปัญญาที่ดีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้หาโอกาสสร้างทานบารมีโดยให้วิทยาทาน ในระดับต่างๆ ตามโอกาสและสถานการณ์ของแต่ละท่านนะครับ เพื่อส่งเสริมให้ท่านมีปัญญาบารมีอันยิ่งใหญ่ อันไพบูลย์ อันนำความสำเร็จมาให้ท่านทั้งทางโลกและทางธรรมครับ สวัสดีครับ